Designer Note Year 7 ซีซั่น1.2 สุดท้ายมาเสียทีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับบ๊วยและวอนนั่นเองครับผมวอนครับ
ผม
และ
บวยครับ
นั่นแหละฮะจากช่องเก่ากาบ้านั่นเองยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมกับ patch Designer Note ที่เรากำลังรอคอยอย่างเนิ่นนานโดยเฉพาะในส่วนของผมนั่นเองฮะคุณบวยครับ
ครับผม อันนี้คลิปผมปะเนี่ย
เออเป็นไงเก่งปะเก่งปะ
เอาละฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะ วันนี้เราสองคนนะครับ เราก็จะมาอัพ patch ที่เพิ่งเข้ามาเนาะคุณวอนเนาะ
ใช่
เพิ่งประกาศไปเลยนะสำหรับ
ต้อง
Year 7 Season 1.2 หรือว่า patch ย่อยของ Year 7 Season 1 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างส่วนมากเลยนะ ต้องบอกว่า 100% ดิครับ เป็นการปรับ balance ตัวละครทั้งนั้นเลยเนาะ
ต้อง
เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละตัวละครปรับไปอย่างไรบ้างนะครับ
ปกตินะเราผมอาจจะบ่นใช่ไหมว่าไอตัวของ patch เนี่ยมันจะออกมาทรงแบบว่าตัวไหนเก่งมันจะ nerf เว้ยซีซั่นเนี้ยถ้าเอาแบบสรุปคร่าวๆก็คือว่าตัวไหนที่มองข้ามอ่ะเขาพยายามผลักดันมากขึ้นเอาแบบนี้แล้วกัน
ครับผม
นะครับผม
ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Operator Balancing เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนิดนึง โอ้โห อันนี้ไปแบบเร็วๆนะ แต่ผมจะสรุปให้ฟังก็คือฟินก้าแม่งแซงชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับคือไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้อง
win rate หรือว่า pick rate นี่คือมาหนึ่งอยู่จริงนะ การที่ปรับ cooldown ของ Adrenaline Surge ไม่ได้มีผลให้ฟินก้านั้น win rate ตกลงเลยนะครับผมกลับเพิ่มขึ้นนะครับผมแทนที่ตัวของยาน่าได้แบบ คือตอนนี้คือโนหนึ่งอะในทีมต้องมีฟินก้า ไม่ว่าจะเป็น nade กอนซิกปืน โอ้โหฮิวให้เพื่อนอีก คือมันครบเครื่องอย่างที่เราเคยพูดไปเนาะคุณวอนเนาะ
ใช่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 
ก็ตามนี้นะครับสำหรับ ฝั่งบุกนะฮะ กราฟตัวละครที่ถูกหยิบแล้วก็ win rate นะครับผมมากันที่ฝั่งรับนิดนึงนะครับผมก็ยังคงเป็นโนหนึ่งเยเกอร์เหมือนเดิมนะ คือถึงแม้ win rate จะต่ำเตี้ยเรียดินนะครับผมแต่ก็ยังถูกหยิบเนื่องจากเนาะมันจำเป็นจริงๆ ADS นะ
เพื่อนร่วมทีมของมันนะครับผมอย่างว่าใหม่ ตามมาติดๆในเรื่องของ
เริ่มมาละ
win rate
หมายถึงไม่ได้แบบคนหยิบเยอะขึ้นนะ win rate เริ่มมาละ
คือหยิบเยอะขึ้นนิดนึงแต่ win rate ก็โง่พอๆกับเยเกอร์
<laughs> คือ win rate เท่ากันเลยเนี่ย ถ้าดูจากระดับสายตานะครับผม
ใช่
คืองี้วามายอ่ะ
นะฮะ
อย่างที่ผมเคยบอกไปนะคุณวอเรื่องจัด tier Operator Gadget อ่ะ คือมันเก่งช่วงต้นเกมก็จริงเก่งเมื่อแบบจ่าย magnet ก็จริง แต่ว่ากลางเกมเป็นต้นไปอ่ะ คือฝั่งบุกเขาเคลียร์ของหมดแล้วไง นั่นแหละ magnet มันเลยไม่ได้ใช้ครับ
ใช่
โอ้โห อันนี้ เรื่องตัว catcher นี่คิดหนักเหมือนกัน ผมว่าเดี๋ยว patch หน้ามีปรับอะไม่เยเกอร์ก็วามายนะ
ต้อง ใช่ครับผม
ถ้าส่งเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง ตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะผม นั่นคือตาราง ban rate โอ้โห ภาพเดิมนะผมเทเชอร์นำมาลิ้วเลย คู่กับแจ็คเกิลนะครับ no ban เยอะขึ้น อันนี้คือน่าสนใจมากคุณบอล ทำไม no ban ถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกซีซั่นวะเนี่ย
ลองถามคนที่แพทขึ้นดิตามตารางก็น่าจะรู้กันหาห้องนานไงพับจอเล่นอย่างอื่นกลับมาอีกทีที่อ้าวแบนแล้วเหรอ เรียบร้อย no ban ไป
เอา no ban เรียบร้อยครับอ่ะมาฝั่งรับโอ้
ใช่
no ban เท่ากันเป๊ะเลยนะไม่แปลกนะครับผม
ครับผม
น่าจะ AFK กันจริงๆนะผมเพราะว่า ข้อมูลตรงนี้เขาน่าจะเก็บเรื่องของแพลตินัมขึ้นด้วยเนาะ ก็ไม่แปลกนะครับที่
ใช่ใน PC ถูกต้อง
จะ no ban เยอะขนาดนี้เพราะว่าหาห้องนานจริงนะครับตั้งแต่ระดับ plat 3เป็นต้นไปนะมิล่าโอ้โหกับวาคิรี่พอๆกันแล้วมิล่าเริ่มลดนะครับผมในส่วนของวาคิรี่ก็ต่อให้โดน nerf เรื่องของปลานอก site ไปก็ยังแบนกันอยู่ดีเพราะว่าใน site ก็ถือว่าแข็งแกร่งเนาะคุณวอนสำหรับกล้อง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ Evil Eye เป็น Black Eye ใช่ครับราคาอีกนี่เอาจริงเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเยอะมากนะ
Black Eye ครับผม ถูกต้อง
จากเดิม แสดงว่าคนให้ความสำคัญเรื่องของการเจาะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
นะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่ลงลึกตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง Operator Balancing ที่แบบน่าสนใจมากคุณวอนโอ้โหตัวแรกบัณฑิตบัณฑิตตอนนี้นะสามารถวางแบตเตอรี่แบบ
อ่ะฮะ ใช่
กี่อันก็ได้ใน reinforce หรือว่า gadget อย่าง Barbed Wire หรือว่า Deployable Shield โอ้โหตรงนี้คิดเห็นยังไงบ้างครับคุณวอน
ก็ด้วยความที่ Kaid มันโดนแบนอ่ะแล้วตัวที่สามารถกันเจาะได้จริงๆจังๆอ่ะตอนนี้คือ Bandit มันก็ใช้งานยากเหลือเกินนะครับผมเรื่องของการ trick เขาก็เลยเพิ่ม option ที่เขาเคยเคลมว่าจะทำการ mini rework ของ Bandit ก็มาแล้วนะครับผมก็ถ้าว่าโมเมนตัมนะ
ครับ
สำหรับคนที่ trick เนี่ยเวลาโดนทางด้านของ เขาสแปมเจาะเข้ามาคุณสามารถที่จะแปะสูตรได้เลยซึ่งการเจาะเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่า ข้อมูลนะ5 วิเท่านั้นคือเร็วที่สุดในการที่จะใช้ในการติดตั้ง
ครับ
ในการเจาะของ ไม่ว่าจะเป็น S นะใช้ร่วมประมาณ8วิฮิบานะ10วิThermite Exothermic เนี่ย7วิถ้าบอกว่า
ครับ
Bandit trick ได้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมดังนั้นใครก็ตามถ้ารู้ตัวนะว่าไม่โดนเล่น vertical ด้านล่าง nade หรืออะไรก็ตามทีคุณรอ trick ได้เลยสบายครับกับ Bandit ที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องถอนอันเก่าหรือทำลายอันเก่าทิ้งแล้วแปะสวนไปจบง่ายนิดเดียวเลยเออ
อืม ใช่โอ้โห แค่คิดก็น่าเล่นแล้วแบบนี้บัณฑิต pick rate เยอะขึ้นแน่นอนต้องบอกเลยว่ามันส่งผลโดยตรงต่อเทเชอร์นะคุณวอน อันนี้ขนาด patch ปัจจุบันเทเชอร์จะปา
ใช่
EMP แล้วให้บัณฑิต trick เนี่ย ยังทำได้
ดีเลย
บ่อยด้วยยังทำได้ดีด้วยสำหรับบัณฑิตแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหเทเชอร์
ใช่
เผลอๆคนไม่น่าจะแบนแล้วครับนะน่าจะแบนบัณฑิตแทน
ใช่ <laughs> นะตามนั้นนะครับผม
ครับผมเนาะคือเก็บข้อมูลมาจาก Top Rank ด้วยนะ
ใช่
เออก็จริงก็จริง
ตัว top rank เขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไงเพราะเขารู้ว่าคนจะสแปมหยิบแต่ Kaid ไงเพราะ Kaid trick มันเล่นได้นะครับผม
อืม ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งคือ Bandit อะ top rank อะโดยปกตินะถ้าคิดไม่ออกเป็นสาย top rank solo เนี่ยส่วนใหญ่เขาหยิบ Bandit กันเพราะว่าอะไรปืนมันดี MP7 กับ Nitro Cell อะ
อืม
แล้ว speed 3โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวอยู่
ครับ ใช่ใช่จังหวะสวิงอะไรมันทำได้ค่อนข้างแบบ
นะฮะประมาณนั้นครับ
เนาะค่อนข้างดีกว่าคาอิด
ใช่ ใช่นะครับผม
อ่ะตัวต่อไปแบ็กเบียดนะโอ้โห
ข้ามเลย <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวห่วยเพิ่งข้ามดิ โอ้โห พูดสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ คือเพิ่ม Claymore มาแทน
ได้
Heartbeat Charge ไม่ใช่ Heartbeat Charge Breaching Charge นะผมนั่นคือ
อ่าฮะ
Breach Charge นั่นแหละ นะ มันก็แค่นั้นอะแต่จริงๆ เรื่องของ Claymore เดี๋ยวเรามีท้ายคลิปเนาะ
ไปขยี้เพิ่มเพราะเขามีปรับ
เดี๋ยวไปขยี้เพิ่มท้ายคลิปนั่นเองใช่ มีปรับถือว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับ Claymore นะครับผมอ่ะตัวต่อไป Gridlock โอ้ Gridlock นี่คือเพิ่ม tag Stinger จาก 3 เป็น 4นะ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันคุณวอน จะเห็นได้ว่าในแข่งทัวร์อย่างกักเวสกิมเมดบางทีมก็หยิบ
ใช่ครับ
Gridlock มา main นะ ซึ่งการปรับมาแบบนี้ผมมองว่าเอ้ย
อืม
Gridlock มันก็น่าหยิบเหมือนกันนะ คุณวอนคิดว่าไง
ใช่ Gridlock อะน่าเล่นขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Gridlock มันจะมีปัญหาเรื่องของ2อย่างหลักๆเลยนะคือเรื่องของ gadget และปืนอีกอันนึงก็คือเรื่องของ
ครับ
hitbox ซึ่งต้องคือไม่ได้แบบว่า body shaming หรืออะไรนะแต่ว่า hitbox ของ Gridlock อ่ะมันโดนเห็นง่ายจริงๆนะครับด้วยความที่ตัวมันใหญ่
อ้วน
ต้องเรียกว่าตัวใหญ่นะครับผมทำให้ hitbox โดยธรรมชาติของ Gridlock อ่ะมันโดนยิงง่าย พอมันเป็นเรื่องเสือสองอย่างนี้อีกพอ คุยเสร็จปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่ามันใช้ไม่คุ้มถูกป่ะ3อันที่มันมีอ่ะมันปาได้แค่จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็มันก็หมดแล้วแต่พอเพิ่มเป็น 4อ่ะมันเล่นได้หลายด่านมากมากเลยนะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยผมไปดูเอาแค่อ้างอิงในเรื่องของ rank map มานะ
อืม
ด่านที่ใช้ได้เต็มที่เลยนะแบงค์บอร์เดอร์ชาเล่คาเพา คาเฟ่คอนซูเลต โคสไลคือเอาง่ายๆโอเลกอนคือมันใช้ได้หมดเลยแทบจะทุกด่านแล้วตอนนี้นะครับผมด้วยจำนวนที่มีถึง4อัน flank ค่อนข้างยาก
อืม
ผมก็เลยมองว่าเอ้ย
ครับ
ถ้า มือใหม่หรือว่าทีมไหนที่เป็นแบบ top rank เลยนะอยากที่จะ หาประสบการณ์อ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยก็ใช้ทดแทน Nomad ได้ดีขึ้นทันตาเห็นเลย
อืม คือประเด็นก็คือยังมีgadget รองอย่างเช่นในส่วนของ smoke เนาะปิด vision ก็ได้หรือ burn ADS ถือว่ามี
ใช่
tag Stinger เพิ่มแบบเนี้ยมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบกัน flank ได้มากขึ้น แล้วก็
ใช
burn ADS เพื่อนให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับผม
่ ตัวต่อไปก็จะเป็น Nomad กับ Oryx นะคุณบวยนะก็ต้องบอกนะฮะว่ามีเอฟเฟกต์โดนกึ่ง
ครับ
nerf ผมว่า nerf เลยล่ะเพราะว่าอะไรสิ่งที่เขาปรับก็คือว่าเรื่องของ Air Jab เอยหรือการพุ่งชนด้วย Rama Dash ของ Oryx เอยเนี่ยคู่ต่อสู้ที่โดนเอฟเฟกต์ของ Air Jab กับ Rama Dash เนี่ยเมื่อก่อนมันจะโดน2วิแล้วจะติดแอนิเมชันพยายามที่จะลุกขึ้นมาถูกต้องไหม
ครับ
ตอนเนี้ย จาก2วิตรงนั้นน่ะที่เคยทำไปทั้งแอนิเมชันแล้วก็พยายามยิงขึ้นมา2วิเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่ 1.25 และแอนิเมชันที่มันพยายามจะลุกอ่ะจะไม่มีอีกต่อไปนะมันจะเป็นแบบนอนราบไปกับพื้นเลยแล้วก็พอครบ
อืม
1.25 วิก็สามารถที่จะนอนยิงอย่างนั้นได้ทันทีนะครับผม
อืม
ตรงนี้แหละคือการโดน nerf อย่างแท้ true โดยเฉพาะเคสของ Nomad เพราะว่า เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทีม ไหนก็ตามระดับไหนก็ตามหยิบ Nomad กันมาเยอะมากนะครับผมแล้วคนที่โดน air jab ของ Nomad ไปอ่ะมันลงโทษหนักมากคือโดนตัดทันทีไม่มีโอกาสได้เถียงเลยถ้าเกิด
ครับ
ทีมบุกเนี่ยเขาอยู่ไกลๆแต่แบบเนี้ย
อืม
ทีมรับเองที่พยายามจะ run out ก็จะพอมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานิดนึงนะฮะในการที่จะพอแก้ตัวหลบหลีกหรือยิงสวนทัน
ครับ
ในจังหวะดิ้นรน
อืม
แบบนี้ครับ
เท่ากับว่าตำแหน่งเดียวกันของกิจล็อกกับนอร์แมสตอนนี้คือกิจล็อก เริ่มดูดีขึ้นมาละเออเริ่มน่าสนขึ้นมาละมากกว่านอร์แมสนะ
น่าสน ใช่ คือมันจะเป็นการ flank แบบ2แบบอะคิดง่ายๆก็คือ Gridlock อะ กัน flank ภายใน
อืม
Nomad กัน flank ภายนอก ภายนอกนี่หมายถึงว่าอาคารนะไม่ใช่ร่างกายนะ
อืม
<laughs> ในอาคารนะโอเคเปล่า ก็คือเคสไหนบ้างที่เห็นชัดเจนก็จะเป็นพวกแบบโอเลกอนที่คุณยึดข้างในได้แล้วใช่ไหมหรือว่าจะเป็นแบบ เป็นทางด้านคาเฟ่หรือว่าแบงก์ส่วน Nomad เนี่ย run out จ๋าๆมีที่ไหนบ้างอะก็เป็นทางด้านของคาเฟ่ที่เป็นจุดภายนอกหรือว่า
คลับเฮาส์
จะเป็นคลับเฮาส์อย่างเงี้ยที่ตรงกลาดเงี้ยเห็นชัดสุดอะอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม ครับ น่าสนใจเหมือนกันสำหรับการปรับ balance ของทั้งสองตัวนะครับผม เอาละครับไปอีกตัวหนึ่งในส่วนของ smoke <laughs> อันนี้คือแบบมีมีมฝรั่งมาเลยนะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
คือ smoke ตอนเนี้ยคือแบบโดน damage ตัวเองอะดมแก๊สพิษไม่ได้แล้วนะครับผมคือแบบปกติแล้ว
ใช่
smoke ก็จะทนต่อแก๊สพิษของตัวเองเนาะ toxic gas
อืม
แต่ทีเนี้ยปรับมารอบนี้คุณวอนคิดว่ามีผลยังไงบ้างอะ
คุณก็คิดแค่ว่า คนทำกับข้าวเผ็ดๆเป็นอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ทานของเผ็ดได้ถูกต้องปะ
<laughs>
คิดแบบเดียวกันนะฮะ <laughs> แต่ว่าจังหวะที่คุณเล่นคุณต้องคิดแบบนี้เลยว่าพอคุณปา smoke ไปอ่ะคุณแค่สกรีนคู่ต่อสู้ไปตัวเองไม่สามารถที่จะเล่นละไก่โดยที่จะแบบว่า
อืมอืม
ฉันจะใช้ smoke อันนี้แหละวิ่งไปสวนหน้าพวกคุณเองไม่มีแล้วนะครับผมตรงนี้เว้นแต่ว่าใจคุณถึง
อืมอืมครับ
แบบว่า
เออ
แล้วไงอ่ะเอาไว้เบ็ดคู่ต่อสู้นะฮะเป็นการแบบทายใจแต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆเลยก็คือ
อืม
screen area ไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าจบแค่นั้นพอ
เอาจริง smoke เองก็มันก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่า <laughs> ดม toxic ตัว grenade ของตัวเองแบบบ่อยขนาดนั้นเหมือนกันนะคุณวอนคือจังหวะแบบนี้มีน้อยผมว่ามองว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ใน
ใช่ เห็นแค่เฉพาะ
แพลตินัมหรือว่า
top rank
high tier
เห็นเฉพาะ
อืม
top rank ที่ทำกัน
ครับ
คือจังหวะเนียนสวนใส่เข้าไปจาก smoke อ่ะผมเห็นบ่อยแต่ว่าถ้าเป็นแบบทั่วไปนะยากนะครับผม
อืม ถูกต้องเพราะว่าหน้าที่หลักๆก็แค่แบบ
ก็
ปาข้าม site ด้วยซ้ำไปเนาะ
ใช
แบบสกรีน่เบรกคู่ต่อสู้ไม่ให้เข้า site มาแค่นั้นเองนะครับผม
ใช่
ตัวต่อไปวาเดนวาเดนได้ไหมหรือว่าวาเดน
ได้หมดมันยังไงก็ออกมาทุกคนเข้าใจเหมือนกันว่าเดนนะครับผม
ผมว่า วาเดน
ว่า
วาเดน
<laughs> นี่เราจะต้องเอาสะกดให้ถูกขนาด
นะ <laughs>
เออโอเค
ผมว่าตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับผมคือ buff นะนั่นก็คือการเพิ่มเวลา
ปั๊บปั๊บ ปั๊บเห็นด้วย
ของ skill แว่นของเขานั่นเองนะครับจาก10วินาทีเป็น20วินาที
อ่า
แต่ว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยก็คือเพิ่ม
อ่าฮะ
cooldown เหมือนกันจาก
ใช่
10วินาทีเป็น20วินาทีเช่นเดียวกันคือ ถ้าเราไม่ได้แบบใช้จนหมดอ่ะมันก็จะ cooldown ให้อัตโนมัติแล้วเราสามารถใช้ได้แบบต่อเนื่อง
ใช้แค่ไหนคู่ใดเท่านั้นเนาะ
กรณีเดียวที่มันจะ cooldown 20 วิคือคุณต้องใช้ให้หมด
ใช
เท่านั้นเองนะผมก่อนมันหมดเวลา
่
20 วิเราก็แค่ปิดให้นั่นเองให้มันแบบว่าพอ cooldown แล้วได้ใช้อีกสักช็อต2ช็อตนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ
ถูกต้องครับผม นะประมาณนั้น
มีอะไรเสริมไหมตัวนี้
ไม่มีอะไรเสริมครับผมก็แค่ประชาสัมพันธ์ว่าวาเดนเนี่ยเป็นนักสร้างบ้านได้เหมือนกันนะเพราะว่ามีโล่มีลูกซองมี SMG 12มันเข้าสู่ที่แบบใช้ได้อะ
ใช่ใช่
แล้วก็นะคู่ต่อสู้ เดี๋ยวพูดถึงหญิงต่อคุณจะรู้เลยว่าทำไมวาเดนสำคัญขึ้น
ครับ
นะครับผมนะต่อเลยจากวาเดนคือหญิงฮะทุกคนครับก็คือประเด็นอยู่นี่ครับหญิงเนี่ยเอาที่แบบว่าโดนได้รับการ buff ก่อนนะก็คือเรื่องของจำนวนแคนเดล่า gadget หลักของหญิงเพิ่มจาก3เป็น4แต่ว่าโดน nerf หน่อยๆไม่หน่อยแหละแต่ว่าประเด็นคือก็ยัง ไม่เรียกว่าโดน nerf ไกลๆอยู่ดีก็คือระยะเวลาที่คุณโดนแฟลชจากแคนเดล่าเนี่ยจะน้อยลงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโดนนาน 2.8 กว่าจะหายแต่มันจะเหลือครึ่งหนึ่งทันทีตอนนี้หลังจากที่มีการ nerf ตรงนี้ใช้เวลาในการหายจากแฟลชเมื่อโดนแคนเดล่าเหลือเพียงแค่
ครับ
1.4 วินาทีเท่านั้นก็คือโดนปั๊บมีสิทธิ์ที่จะหายเร็วขึ้นปุ๊บภายในแค่ 1.4 วินาที อ่ะทีเนี้ยมันก็เลยสอดคล้องกับวาเดนไงว่าเฮ้ยมันก็มีส่วนกันพอดีตัวเคาน์เตอร์แบบธรรมชาติกันถูกต้องปะระยะเวลานานขึ้นแต่แบบการอันนั้นได้ด้วยส่วนหญิงเองก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่โดนแฟลชแล้วติดสถานะ
ครับ
น้อยลงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับผมคุณบวย
เท่ากับว่าตอนนี้หญิงอ่ะเป็นตัว burn ADS ไปโดยปริยายหรือเปล่า เพราะว่าถ้านับรวมกับ smoke นี่คือมี 6ชิ้นนะที่สามารถ
ใช่
burn ADS ออกรวมถึง
ใช่
magnet ด้วย
ใช่ คือจริงๆอ่ะถ้าเราจะเอาคิดจริงๆนะหญิงในสถานะตอนเนี้ยกับกิจล็อกอ่ะสำหรับผมคือ tier เดียวกัน
ครับ
คือเอามาเคลียร์ของฝั่งรับที่เป็น catcher ที่เขาอยู่เนี้ยเขานิยมหยิบกัน2ตัวอยู่แล้วได้สบายๆเลย คือเลือกมาแค่คนเดียวเลยนะหยิบหญิงมาหรือหยิบกิจล็อกมาทำหน้าที่เดียวกันได้ แต่ว่าหญิงอ่ะจะชัดเจนกว่าเพราะว่ามันเอาไว้แบบทำ site ทำให้คู่ต่อสู้อ่ะเขาวุ่นวายและอย่าลืมว่าผลข้างเคียงของเคนเดล่าเองอ่ะไม่ใช่เรื่องแฟลชแล้วนะที่ top rank เขาหยิบกันมาทำอ่ะ
เสียง
เขาหยิบมาเพื่อที่จะรบกวนเสียง
ใช่
เพื่อจังหวะเข้าของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันจะได้ เซอร์ไพรส์ได้มากยิ่งขึ้นในจังหวะเขาทำ
มันก็จะแบบอุ๋ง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 แล้วแบบไม่ได้ยินเสียง <laughs> footstep อะไร เพื่อนก็ออกมาอีกทางนึง
เนี่ยเห็นปะลองคิดดูดิถ้าเกิดคุณไม่มีเยเกอร์กับวาไมซึ่งมันโง่อยู่แล้วถูกปะกลายเป็นว่าความโง่ของทีมในฐานะเกมรับที่ รอเขา drive เข้าอ่ะ อย่างเงี้ยเละ เละแน่นอนผมบอกเลย
<laughs> ครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับหญิงนะ เดี๋ยวไปพูดถึง หัวข้อที่เรา เปรยๆไว้ช่วงต้นนะนั่นก็คือ Claymore นะผม อันนี้ Gadget Balancing นะครับผม Claymore นะครับ ถูกเพิ่มจาก 1 มาเป็น 2 อันนะครับผม
อือหือ
โอ้โห คิดไงบ้างคุณวันตอนนี้
เออตั้งแต่ใครที่เล่นสาย casual หรือสายธรรมดาที่พยายามฝึกฝนนะ
ครับ
Claymore หยิบมาแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลย คือถ้าเกิดคุณไม่ถนัด Gridlock คุณไม่ถนัด Nomad คุณไม่ต้องหยิบมาก็ได้ คุณเล่นไปเลยโซเฟีย คุณเล่นไปเลย ตัวอย่างทางด้านตัวอย่าง Twitch นะครับผม คุณหยิบมา2ตัวนี้นะ หรือว่าเป็นแอช3ตัวนี้ตัวยิงเลยนะที่คุณถนัด
อืม
แล้วคุณติด Claymore มา เท่ากับว่าอะไร คุณมี Claymore 6นะจาก3คน run out มาดิ ตายแน่นอน ผมบอกเลย เนี่ยถูกปะ
ติดอันเดียวไม่พอนะ ประตูเดียวติดไปให้สองเลยกะแบบจะยิงแล้ว run out เหรอ ไม่ไม่มีอีกอันนึง <laughs> แบบนี้ได้นะ
อื แล้วคือ ใช่แล้วคือแบบด่าน rank อะที่เขา run out เยอะนะ มีคาเฟ่
ครับ
มี Skyscraper มี Outback มี Oregon มีคา Canal Consulate Coastline Clubhouse Chalet คือเห็นไหม
เอาจริงทุกด่านอะ
คือแบบมันมีมุม run out เยอะอะเออคือแบบ
ไม่ มี run out หมด จริง
คือผมถึงบอกว่า patch นี้เอาปั่นใช่ปะเอาจริงๆ
นั่นดิ
ประมาณมันประมาณนึงเลยนะเคมอสองอะใครจะไปคิดว่าจะมาจริงนะครับผม
<laughs> แค่คิดก็หาแล้วทุกคนคิดดู
ใช
อ่ะนึกส่ภาพมี claymore 6อัน ฝั่งรับนี่คือแบบไม่ต้องนึกถึงเรื่อง run out เลยนะเว้ย
ใช่
ต่อให้คุณเคลียร์หรือว่า
แล้ว
Impact อ่ะเขาติดซ้ายขวา Radiant Impact ไม่ถึงนะครับ
ใช
ยกเว้นคุณจะแบบปาเข้าตรงกลางแล้วแบบเขาวาง
่
claymore ชิดกันซ้ายขวาเอออันนั้นเป็นกรณีเดียวที่ใช้ Impact ลูกเดียวในการที่จะ run out ได้
อืม
โอ้โหคิดหนักเลย แต่อย่าทำดีกว่านะ
แล้วมุมแบบ top rank อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้า Claymore มาแบบเนี้ยสองใช่ปะ
<laughs> ครับ
ความจำเป็นที่คุณจะต้องหยิบ Gridlock กับ Nomad มันน้อยลงนะเว้ยลองคิดดีๆ
อ่า
เพราะว่าตัวที่อยู่ใน
อืม
meta ตอนนี้คือโซเฟียโซเฟียปกติจะหยิบ Breach Charge มาถูกปะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า
ถูก
คุณต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายล้างในฐานะเกมบุก แล้วคุณมั่นใจในเรื่องของเกมโดรนของทีมคุณ คุณหยิบโซเฟียมาพร้อมกับ Claymore คุณไปวางไว้สองที่ เสร็จแล้วก็ ใช้เซตโดรนให้เรียบร้อย ตัวที่เป็น Nomad คุณให้เพื่อนไปหยิบเป็น Sledge คุณให้เพื่อนไปหยิบเป็นโซเฟีย คุณให้เอ้ยไม่ใช่ หยิบไปเป็นทางด้านของฟินก้า เป็นยานะแทน nade ทั้งนั้นเลยนะ เล่น vertical สบายเลยนะ
อ่า
เออ หรือไม่ก็หยิบ
โอ้โห
Buck มาที่มีแฟลชเพิ่ม และที่เหลือก็หยิบ nade หมดเลยมีวอลลิกใช่ปะกลายเป็นว่าคุณมี
อืม
nade 6ลูกได้แบบทันทีทันใด เป็นแบบพื้นฐานคู่กับแฟลช4เนี่ย สบายเห็นไหม คือแบบโอ้โหน่ากลัวจัดครับ
โห
ไม่คิดก็สยองแหละ
อืมก็ถือว่า buff เหมือนกันนะ เอาจริงๆแผ่นนี้มันบีบบังคับให้ฝั่งรับแม่งเล่นแต่ใน site ปะตั้งแต่ smoke กันนะ
อื
<laughs> ผมว่ามัน
ไม่ให้เล่น aggressive ในพื้นที่ทุก
ให้เลยแกสิบ
ทุกพื้นที่ใน site ให้หมดเลย
ในอาคารอ้อ
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้แต่ว่ารันอง run out นี่คือกะไม่ให้เล่นแบบว่า
คิดถึงภาพมีนอะช้าก่อน
<laughs> ใช้ก่อน คือแบบนั้นจริงอ่ะ โอ้โหคือแบบ
เออ
นะ แต่ละตัวนี่คือเหมือนแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่า Ubisoft คิดอะไรอยู่ ผมก็ไม่กล้าการันตีนะ ตอนนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันยาวๆครับผม ซึ่งแผ่นนี้จะเข้าเมื่อไหร่นะคุณวอน
แพทนี้เนี่ยถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็จะไม่เกินวันที่ 14 หรือไม่ก็จะเป็นวันที่ 21 เนี่ยประมาณช่วงนี้นะครับผมของเดือน
ครับผม
ในนี้เดือนเมษานะครับเมษาเนี่ยน่าจะมาแน่ซึ่งต้องรอ confirm ว่าแผนที่ใหม่จะเข้าพร้อมกับ patch นี้เลยด้วยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าโดย ทางทฤษฎีแล้วอะอันเนี้ยมันคือ patch mid-season ของ season 1 เดือน 7
น่าจะเข้าพร้อมกันเนาะ
นั่นแหละ
ก็แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนบอกนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ต้อ่งรอดูอีกทีนะครับสำหรับ
ใช่อยากให้เข้าพร้อมกันเหมือนกัน ใช
patch
ต้อง
Year 7 season 1.2 นะผมก็ขอจบไว้เท่านี้เนาะคุณวอนเนาะไม่มีอะไรที่จะเสริมเพิ่มเติมแล้วนะ
ไม่มีนะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ก็ patch ปั่นๆนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ คุยกันได้เต็มที่เลยนะครับผม ก็ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณวอนที่มาร่วมปั่นด้วยกันนะครับผมกับ patch
ครับผม
เวนเวนนี้
แพทจุ๊ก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 นี้ครับผม
ใช่ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงครับ ไปละ จะโอเย่หรือว่าแบบเจอกันครับผมดิ
โยนไปเป็นเพลงตอนจบปกติได้
ไม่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 
อะไร
โอ้ ไม่ไม่ไม่คุณวอนอย่าเพิ่งพูด ให้ผมโอก่อน
อ๋ออ๋อ
โอ้ เลยดิ
คือผมพูดได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
Yeah.
เจอกันค รับ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't